สวัสดีครับ ผมชื่อภานุพงศ์ปิยะเขมจิราอายุ 62 ปีครับ ผมมาจากประเทศออสเตรเลียซิดนีย์ครับ ใบหน้าเนี่ยมันมีร่องแก้มค่อนข้างลึกแล้วก็ตรงมุมปากคล้อยลงไปเยอะครับ ก็เลยต้องการมาศัลยกรรมดึงหน้าเพื่อทำให้หน้าตาเราดูดีขึ้น ที่เมืองไทยเนี่ยการสื่อสารการพูดคุยดีกว่าที่ต่างประเทศครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่เหมือนมีเขาเรียกมีไขมันสะสมนะครับ ตรงนี้หมอก็จะดูดไขมันนะครับ ดูดเสร็จมันจะคล้อย คล้อยเสร็จเราก็จะดึง
อ่านจากรีวิวแล้วก็ดูจากแผลที่คุณหมอทำกับคนไข้หลายๆเคสรู้สึกว่าการเย็บค่อนข้างดีแล้วก็ ผลตอบรับค่อนข้างดีครับ
อันนี้เป็นใบ report นะครับ
น่ากลัวมาก
ก็ <laughs> แต่เราทำให้จริงๆเราดึงกล้ามเนื้อจริง พอดีเราดึงกล้ามเนื้อจริงพูดจริงมันเทคนิคมันจะบวมกว่าปกติอยู่แล้ว
<laughs> อืม
แต่ระยะยาวคุ้มค่ายืนยันเลยแล้วเดี๋ยวจะยุบอีกเยอะเลยระยะยาวเนี่ยเราอยู่ได้เป็น10 ปีเลยครับดึงหน้าเราดึงกล้ามเนื้อด้วย ติดตามอาการที่1 เดือนพี่แอมเดินทางมาจากออสเตรเลียนะครับมาผ่าตัดดึงหน้า MAX Lift กับหมอนะครับดึง3ส่วนด้วยดึงแบบแมนๆด้วยแมนๆคือจริงๆจะบอกว่าดึงหน้าผู้ชายต้องระวังเรื่องจอนนะครับเราคุยเรื่องจอนด้วยเนาะพอดีเราจะยกจอนขึ้นไปมันก็จะมีการกระชับแต่จอนยังอยู่นะครับ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็หมอก็บอกว่าลายผมหลังหูนี่อาจต้องขอเก็บไว้นิดนึงให้ผมยาวหน่อยมันจะได้เก็บแผลแล้วก็ปิดบนที่ที่ไม่เห็น
ถูกต้องคุณหมอ
นะหมอฝากไว้นิดนึงถ้าจะดึงหน้าในผู้ชายเนี่ยปรึกษากับหมอก่อนนิดนึงนะครับว่าแผลอยู่ตรงไหนดึงแล้วธรรมชาติยังไงบ้างการดึงหน้าผู้ชายจะไม่เหมือนผู้หญิง
อันนี้ตัวพี่เองอะนะอยู่ไกลมากอยู่ประเทศออสเตรเลียใช่ไหมกว่าที่จะมาหาคุณหมอเนี่ยก็ต้องเปิดดูหมอคนนั้นเปิดดูหมอคนนี้ว่าเออเป็นยังไงส่วนมากแล้วอะเขาจะไม่ให้คุยกับคุณหมอโดยตรงแต่
อ๋อเหรอฮะ
กับคุณหมอคนนี้เนี่ยคุยได้พี่รู้สึกเออแล้วทำไมจะผ่าฉันแล้วทำไมต้องไปคุยกับพยาบาลอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
เออ
อ๋อ
เราก็ จริงๆไหมคุณหมอเพราะว่าเราก็เสียเงินมันไม่ใช่น้อยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คุยกับคุณหมอเรารู้สึกว่าคุณหมอจะอธิบายได้ชัดเจนเราก็เลยตัดสินใจ
ครับ
เลือกกับคุณหมอคนนี้แล้วก็ดูรีวิวต่างๆ happy มากแล้วบัตรและแผลที่ผ่าเนี่ยจากสังเกตจากรีวิวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดีมากเก็บได้ดีมากจริงๆ
ของหมอเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการคุยคือต้องเจอทุกเคสเลยครับอย่างน้อยต้องเจอแล้วก็ตอนปรึกษาเนี่ยต้องเอาทุกคำถามให้เคลียร์เพราะบอกตรงๆเลยบางอย่างได้บางอย่างไม่ได้ต้องเราก็ไม่ได้แบบจะให้ความหวังแบบทำแล้วจะต้องลดไป20
เยี่ยม ชัดเจน
ปีแต่นี่ก็ลดเกือบ20เนาะ
โอ้โห ลดไปเยอะ
คราวนี้มันก็จะมีเรื่องแผลพอดีดึงหน้าเนี่ยมันมีการคล้อยแล้วต้องตัดส่วนเกินพอตัดส่วนเกินต้องเก็บแผลพอเก็บแผลเนี่ยต้องเก็บให้เนี้ยบแล้วก็ดึงกล้ามเนื้อให้กระชับกล้ามเนื้อจะตัวโฮนะฮะทำให้แผลเนี่ยคงที่ไม่มีการฉีกนะฮะ
อย่างหนึ่งที่ดีมากก็คือคุณหมอให้ไปผ่าตัดโรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็
ครับครับ
คุณหมอก็เช็คหัวใจเราเช็คสุขภาพเราก่อนไม่ใช่ว่ายัดเยียดให้เราไป
เช็คหัวใจ
ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
จะต้องคุย
อย่างเงี้ยดีที่สุดละ
พอดีมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ผ่าตัดดึงหน้ากันเล่นๆเนาะ
ใช่
หมายถึงว่าดึงหน้าเสร็จแล้วอีก6 เดือนมาดึงอีกทีหนึ่งเราทำครั้งหนึ่งอาจจะครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำเคส
ถูกต้องคุณหมอ
หมอก็จะผ่าตัดใช้เวลาของหมอเองผ่าน3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงกว่าด้วย
เยี่ยมมาก
แล้วก็ดึงกล้ามเนื้อให้ทุกรายอยู่แล้วนะครับบวมก็อาจจะมีบ้างอยู่เท่าที่ดูของพี่แอมก็บวมนะครับแต่ก็บวมปกติที่แบบที่เดี๋ยวจะกระชับขึ้นเรื่อย
happy เพราะว่าแป๊บเดียวแผลก็เริ่มหายแล้วก็มันก็อาจจะตึงแรกๆช่วงอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังๆก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ๆครับ ครับผม
บอกเลยนะครับ <laughs> ประทับใจคุณหมอ friendly แล้วก็พูดจาพูดตรงไปตรงมาไม่ได้บอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ทำตามที่พูดประทับใจให้2 นิ้ว
<laughs> ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากครับ
เราไม่ได้บอกว่ามายกยอหรือว่าคุณหมอให้ตังค์เพิ่มไม่ได้มีนะแต่ว่าชอบจริงๆโอเคกับ
ครับผม
การทำศัลยกรรมครั้งนี้มากครับประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับผลลัพธ์ตอบกลับมานี่ค่อนข้างดีมาก จากร่องแก้มที่เคยลึกนะครับแล้วก็ร่องน้ำหมากของคอที่เป็นเหนียงก็หายไป happy มากครับไม่ผิดหวังเลยที่ได้ตัดสินใจมาครับทำกับคุณหมอคณิต ถ้าเกิดพี่หรือน้องคนใดเพื่อนๆที่สนใจที่จะทำกับคุณหมอคณิตเชิญเลยนะครับรับประกัน 100% ดีมากครับ